ครับ วันนี้เราก็พาเจ้าออสนะครับ มาอยู่ในป่านะครับ ผมนี่นะครับ ข้างหลังของเรา วันนี้เราก็ผูกช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ผม ก็พาเจ้าออสมาอยู่ในป่า แล้วก็มีน้องคุณศึกอยู่ข้างนู้นนะครับ เราผูกช้างเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีโซ่ล่ามไว้ตรงนี้นะครับ ผมให้เขาได้หากินเองนะครับ อยู่ในป่าเขา ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปหาน้องคุณศึกกันหน่อยนะครับ เลยนะครับ นี่ฮะอยู่ในป่านะครับ วันนี้ พลายออสนะครับ กินหญ้าในป่านะครับหญ้าในเปีย ดูฮะ ก็ให้มาอยู่ตรงนี้ครึ่งวันนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปหาน้องคุณศึกกันหน่อยนะครับ น้องคุณศึกนะครับ ผม นี่นะฮะ ก็เราก็ผูกตรงนี้หลายวันแล้วนะครับ ผม นี่ฮะเรามาดู นี่ครับพลายออสนะครับ ก็ให้มาอยู่กินหญ้าตรงนี้นะครับ โซ่ยาวอยู่นะครับ ให้กินหมดเลยบริเวณตรงนี้นะครับ ผม นี่ฮะพลายออสนะครับ ผม วันนี้มาอยู่ในป่านะครับ ผม ให้มาใช้ชีวิตในธรรมชาตินะครับ นี่ก็มีน้องคุณศึกด้วย นี่ครับ คุณบานครับ ผมก็เอาคุณศึกมาอยู่ในป่าด้วยนะครับ ให้คุ้นเคยครับ อันนี้เข้าป่าลึกลึกกว่า เมื่อก่อนนั้นเยอะนะครับ วันนี้เข้าลึกเลยครับ ผมเนี่ยคุณบาน โอ้โหหอบโซ่มาด้วยแล้วครับ
แน่นอนนะ
นี่การเข้าป่าก็ต้องมีโซ่เอ่อจะผูกตรงไหนครับ
ลูกผู้ชาย
ตรงนี้เหรอ
ตัวนี้ฮะ
เอาเลยนะครับ ผม
ต้องต้องเห็นเพื่อนนะไม่งั้นไม่งั้นมีเพลงดัง
อ่าต้องผูกใกล้ๆกับพลายออส
อ่าตัวเล็กเขาต้องอยู่ใกล้กับตัวใหญ่นะฮะ แต่ว่า
วันนี้ให้มันคุ้นเคยในป่า
จะได้แบบว่าจะได้เรียนรู้ฮะ
เนาะแล้วลงโซ่ดิ โซ่เล็กมากก็ นี่วันนี้ก็หอบโซ่มาอยู่ในป่า มาใช้ชีวิตในป่านะครับ คุณศึกของเรา นี่ฮะ เราจะผูกที่ขานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับลุงออสนะฮะ นี่ไงลุงออสอยู่ข้างนู้นนะฮะ คุณศึกก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ้วนจะอ้วนของเรามาอยู่ในป่าแล้ววันนี้ นั่นลุงออสอยู่ข้างนู้นนะฮะลุงออสอยู่ข้างนู้นเลย นี่ฮะ นี่ควานก็ต้องผูกกับต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้
อันนี้ของใครก็ไม่รู้เนี่ยบังแล้ว
ดูว่าดูคุณศึกทำอะไร ในขณะที่ควานกำลังผูกโซ่กับต้นไม้ดูคุณศึกครับ ควานพบรางวัลไปด้วยนะฮะ <laughs> คืออาหารนะครับผม นี่คุณศึกก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะมีหญ้า หญ้าเนเปียนะนี่นะหญ้านี่ก็ หญ้าสดนะครับ เป็นหญ้าสดนี่คุณศึกก็จะอยู่ในป่านะครับ ป่าลึกเลยนะครับผมนี่รอบๆก็จะมีต้นไม้ ไฟออสนะฮะ นั่นไงครับ พลายอ๊อดก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับผม อยู่ใกล้ๆกับขุนศึกนะครับ ให้อยู่ด้วยกันเลยนะครับผมนี่ฮะ นี่ธรรมชาติมากเลยนะครับ วันนี้ให้มาอยู่ในป่า เป็นภูเขานะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นภูเขาเยอะนะครับที่ปางช้างของเรา เนี่ยคุณบานก็จะผูกตรงนี้ฮะให้ขุนศึกได้อยู่ใช้ชีวิตในป่าบ้างนะครับ ให้เขาได้ได้เล่นได้ ได้ใช้ชีวิตอย่างช้างป่าไปเลยนะครับวันนี้ นี่นะฮะนี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังผูกโซ่อยู่นะครับต้องผูกแน่นๆนะครับ ดูเขาก็จะกินอยู่ จะอ้วนของเรานี่จะกินอาหารอย่างเดียวนะฮะ นี่ให้ช้างได้ ได้สดชื่นนะครับได้อยู่ในป่าได้อารมณ์ดีนะครับ เขาจะได้มีความสุขนะครับผม โซ่ยาวนะครับยาวมาก นี่ก็จะอยู่กินตรงนี้หมดเลยนะครับนี่ก็เป็นหญ้าในเปียหมดเลย พลายอ๊อดก็กินหญ้าตรงนู้นนะครับ ปล่อยใช้ชีวิตในธรรมชาติเลยนะครับวันนี้ พลายอ๊อดกับน้องขุนศึกนะครับ ดูธรรมชาติมากเลยนะครับ ร่มรื่นมากนะครับผม ดูดิ ทำอะไรดู ไอ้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 
ใครที่ไม่ชูนะครับ ต้นงิ้วนะครับ
ต้นนิ้วมัดกับต้นนิ้วเลยเหรอ
ให้คุณซึกได้เรียนรู้นะ
<laughs> จะกินอย่างเดียวนะครับอยู่ในป่าก็ยังจะหิ้วรางวัลให้คุณศึกดูดีครับ นี่ฮะ ความผูกพันระหว่างช้างกับ ควานก็เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันนะครับผม เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตัวใหญ่แต่ใจดีนะครับช้างอ่ะ รักควานนะครับดู ตัวใหญ่อย่างนี้ก็มีความรักนะครับผม รักเจ้าของผู้ดูแลนะครับ ขุนศึกนะครับผม อันนี้สามปียังบานสามปีเนาะ
ปีกว่าแล้วครับ
สามปีกว่าแล้วนะครับผมนี่
เดือนมีนาก็สี่ปีแล้วครับ
วันนี้ ปล่อยให้ขุนศึกได้ ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ วันนี้อยู่ในป่า เขาจะได้มีความสุขนะครับ
ขากลับเราก็จะตัดไม้แห้งครับ เพราะว่าที่นี่มีไม้แห้งเยอะนะฮะ
อ๋อตัดมา
เราก็จะตัดไว้ตอนเย็นนะฮะ ตอนเย็นก็อากาศก็จะหนาวแล้วครับ
อากาศเย็นมากนะครับ ภาคเหนือก็
เราก็เราก็จะ
ตอนไหนครับ
จุด จุดไฟให้เขาครับ
อ๋อ ช่วงกลางคืนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม เพราะว่าอากาศหนาวมากครับ หนาวมากเลยครับบนดอยนะฮะในป่า
อืม <laughs> นี่ครับเอ่อ
เรา
ก็จะอยู่ใกล้ให้เห็นไพออสด้วยนะฮะลุงออส พอดี ช้างตัวเล็กก็จะเป็นช้างที่กลัวหน่อย
เรา เราจะไม่ตัดไอ้ต้นไม้ที่ยังยังเด็บนะ เราจะตัดต้นไม้ที่แห้งนะครับ เราไม่ทำลาย ธรรมชาตินะครับ
โอเคนะครับผมนี่คุณศึกนะครับ วันนี้ก็พามาอยู่ในป่านะครับ นี่ฮะ ให้อยู่ใกล้ๆชิดกับคุณลุงออสนะครับ ผมวันนี้ ดูเลย อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ฝึกให้เขาได้คุ้นเคย ใช้ชีวิตในป่านะครับ ครับวันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ ผม ก็ปล่อยให้เจ้าขุนได้อยู่ในป่านะครับ กับพลายออสนะครับ ดูนะฮะ
คุณบอกว่า ผมกลับด้วย
อยากจะกลับด้วยแล้วอ่า
อยากเล่นนะ
เล่นครับจะจะได้เล่นเต็มที่นะครับ อยู่ในป่าก็จะสดชื่นมาก แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสงบเสงี่ยมนะครับ ผม อ่าไม่มีใครรบกวนนะฮะวันนี้ก็ยามว่างก็ให้เขาอยู่ในป่าบ้างนะครับ ให้อยู่กับธรรมชาตินะครับ ผมนี่ฮะก็อาจจะมี โซนนะครับ มีเล่นบ้างนะครับ แล้วก็มีหญ้าให้เขากินด้วยหญ้าตรงนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ส่วนเจ้าออสนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ กินอย่างเดียวครับผมนู่น
ห้าว
นี่ครับผม
ฮัลโหล
ดูเจ้าขุนของเรา
อืม
นี่ก็อยากกลับด้วยอ่ะ
จะกลับด้วยจะกลับด้วย
โอเคปะคุณบาน
ไปละ
อันนี้ก็ต้องฝึกให้เขาได้อยู่กับ ธรรมชาติให้ได้นะครับผม ขุนศึกยังไม่คุ้นเคยครับ คิดว่าถ้าเขาแบบคุ้นเคยบ่อยๆนี่อาจจะไม่ยอมกลับที่ป่าก็ได้นะครับผม เพราะว่าในป่านี่จะ หญ้าจะสมบูรณ์กว่า แล้วก็เป็นหญ้าสด แล้วก็สงบมากนะครับผม นี่นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ ดูพลายออสกินหญ้าไม่สนใจใครครับผม นี่เราก็จะเดินทางกลับแล้ว เจ้าขุนอยู่ไหนวะคุณบาน
จุชุกคุก
โอ้โหนู่น
เล่นแล้ว
ได้ยินแต่เสียงเล่นอย่างเดียว
ลองแปบดูนะฮะโอ้โหมันนะครับตอนนี้มัน บอกได้คำเดียวมันฮะ
มันมาก <laughs>
อ่า
โอ้ ไอ้พลายออส
ล้มล้มลุกคลุกคลานฮะนี่นะคุณซึกนี่แหละ
นี่ออสนี่กินอย่างเดียว แต่ว่า ขุนศึกนี่หายเลยนะครับ หายตัวไปเลย อยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ฮะก็
คุณซึกเต้นระบำเต้นระบำทางนู้นนะ
เต้นระบำแล้ว โอเค โอเคครับ กลับบ้านแล้วนะครับผม ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่